การแก้แค้นครั้งสุดท้ายของกาเชล ท่านพี่เซลอส ไอหมอนี่ ยังใช้ barrier ได้อีกอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะไอหมอนี่เนี่ยยังจะพยายามอัญเชิญอีกนะ แต่ทุกคนบอกว่ากาเชลเนี่ยไม่มีพลังเวทมากพอแล้วนี่นะ ไอหมอนี่เนี่ยเอาพลังเวทขนาดนั้นมาจากไหนกันน่ะ หรือว่าจะเป็น คุณเบิร์กครับเดี๋ยวผมดูพี่เซลอสเอง คุณเบิร์กน่ะช่วยไปคุ้มกันองค์หญิงด้วยอ๋อเข้าใจแล้วละรบกวนด้วยนะ นี่พี่เซลอส ไอกาเชลน่ะมันเอาอะไรมาให้หรือเปล่าน่ะ ขอดูหน่อยสิ นี่น่ะ อุปกรณ์เพิ่มพลังเวทมนต์ อาจารย์เขาบอกว่า ถ้าใช้สิ่งนี้น่ะ จะสามารถใช้เวทมนต์โบราณได้ดีขึ้นน่ะ และยังสามารถ ยืมพลัง เวทของอาจารย์ได้อีกด้วยนะ ไม่ใช่ กลับกันเลยต่างหาก มันน่ะดูพลังเวทของท่านพี่เซลอส แล้วหรือว่าไอเทพชิ้นนี้น่ะเป็นแบบจำลองเหมือนกันน่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยโจมตีไม่ได้เลย นั่นมันอะไรกันน่ะ ขอโทษนะ ยูกิ ที่ฉันน่ะ มองนายเป็นศัตรู แล้วก็หาเรื่องชวนทะเลาะน่ะ และ เรื่องนี้น่ะ ฉันสมควรโดนแล้วล่ะ ฉัน แย่หน่อยนะท่านพี่ ผมน่ะ ไม่ได้โกรธเลยสักนิด นั่นก็เพราะว่าการทะเลาะกันแบบพี่น้องอย่างมนุษย์เนี่ย เป็นความฝันของฉันเลยล่ะ หน่อยแน่ไอพี่บ้าเฮ้ยแกนั่นแหละบ้าพูดตามตรงแล้วน่ะ นั่นน่ะคือความฝันของฉันเลยล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะพี่น่ะ ยังตายไม่ได้หรอกนะ นอตฟาราตูอย่างฉันน่ะถ้าครอบครัวของฉันน่ะ ถูกไอ้กาเชลบ้านั่นน่ะ ฆ่าแล้วก็จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเล่า ยู กิ มิสเทลบัต hacking นี่นะเป็นการ hacking เวทมนต์ เข้าไปในส่วนลึกของระบบมัน ม่านป้องกันอุปกรณ์เวทมนต์ unlock สังเคราะห์เวทมนต์เสร็จสิ้น อุปกรณ์เวทมนต์ชิ้นนี้น่ะประกอบไปด้วยองค์ประกอบ2อย่าง อย่างแรกเลยคือการโอนย้ายพลังเวทจากพี่เซลอสไปให้กาเชล และอีกอย่างหนึ่ง คือการส่งข้อความจากกาเชลไปหาท่านพี่มันเป็นเพราะของพันนี้น่ะก็เลยทำให้ท่านพี่คิดแย่ๆอย่างนั้นกับฉันยังไงล่ะ ฉันเข้าไปที่แกนกลางของเวทมนต์แล้วก็ทำลายมันจากตรงกลางนั้น ฉันน่ะยัดพลังเวทเข้าไปจนทำให้มันเกิด overload ยังไงล่ะ รีบๆพังไปซะไอ้วัตถุโบราณเฮงซวย เอาละพลังเวทหยุดถ่ายโอนแล้ว เท่านี้ก็ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรนะกาเชลมันทำร้ายตัวเองกันเหรอ อุปกรณ์ที่คอยส่งเวทให้กาเชลของท่านพี่น่ะถูกทำลายไปแล้ว เดิมทีแล้วน่ะพลังเวทของเจ้าหมอนั่นน่ะก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วล่ะนะ เพราะฉะนั้นร่างกายก็เลยทนไม่ไหว พลังเวทของหมอนี่ แตกสลายเป็นเสี่ยงๆเลย คงลุกขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วล่ะ นั่นสินะคะเขาน่ะใช้พลังเวทมากกว่าของที่ตัวเองมีน่ะ คงเป็นเพราะไอเทมชิ้นนั้นสินะ ที่ทำให้เขากรีดร้องขนาดนี้น่ะ มันคงจะสูบพลังเวทจนหมดเลยล่ะ จิตใจของเขาน่ะถูกกัดกินไปแล้วล่ะ ในฐานะนักเวทน่ะก็เหมือนตายไปแล้วล่ะนะ คุณน่ะไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวฉันน่ะจะจัดการเอง อย่างนั้นเหรอ ท่านยูกิกอสซาเลียคะ ท่านน่ะเป็นใครกันแน่น่ะ ฉันน่ะ เดี๋ยวก่อนครับยูกิน่ะคือน้องชายของผมนะ ยูกิน่ะเขาไม่ใช่ลูกน้องสมรสแต่เขาน่ะเป็นน้องชายของผมนะครับ มีอะไรน่าสงสัยอย่างนั้นเหรอ พี่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามหน่อยสิคะ ว่าทำไมน้องชายของคุณน่ะถึงใช้เวทมนต์โบราณได้ล่ะ น่ะนั่นมัน นี่ฉันถูกขอความช่วยเหลืออยู่สินะ บ้าจริงทั้งที่คิดจะหายไปเฉยๆแท้แต่ timing นี่มันอะไรกันเนี่ย ช่วยไม่ได้เหรอนะ ผมน่ะเรียนเรื่องโบราณมาจากท่านพี่เลยนะ ก็นะ ท่านพี่เนี่ย คิดถึงอนาคตของผมยังไงล่ะหลังจากที่เขาน่ะเรียนกับอาจารย์กาเซลเขาก็มาสอนผมเลยนะ พอผมลองทำดูน่ะมันก็ใช้ได้แหละนะ ก็แค่นั้นละ เป็นเช่นนั้นเหรอคะท่านเซลอสกอสซาเลียใช่แล้วล่ะตามที่ยูกิบอกเลยครับหลังจากที่ผมจบคาบเรียนน่ะผมก็สอนให้ยูกิครับแต่ดูเหมือนว่ายูกิน่ะมีพรสวรรค์มากกว่าผม และเริ่มเรียนรู้เวทมนต์ที่ผมใช้ไม่ได้น่ะ ผมน่ะรู้สึกอิจฉาเขา แล้วก็เสียใจมากเลยละ ในสิ่งที่ผมทำกับเขาน่ะ คุณหมายถึงท่านยูกิสินะคะครับการที่ผมเข้ารับการทดสอบของกิลด์เวทมนต์น่ะก็เพื่อที่จะมองย้อนกลับให้ยูกิครับผมน่ะคิดว่าตัวเองน่ะเหนือกว่ายูกิทุกอย่าง แต่ว่านะ ทุกอย่างเป็นแบบนี้น่ะ ก็ดีแล้วล่ะ แล้วเรื่องวิหารเอลิเซียนล่ะคะ เรื่องนั้นน่ะผมไม่รู้เลยนะครับไม่รู้จริงๆนะ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละนะ วิหารเอลิเซียนน่ะยุคสมัยนี้น่ะเป็นสิ่งต้องห้ามแล้วนะ ท่านพี่น่ะอยากยกระดับตระกูลนะ ก็คงไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นหรอกนะ ก็ตามที่เห็นละ อาจารย์กาเชลน่ะทำร้ายองค์หญิงระหว่างที่สอบน่ะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วละท่านพี่น่ะไม่เกี่ยวข้องด้วยแล้วนะ แล้วถ้าสมมุติว่าพี่เซลอสน่ะเป็นคนร้ายแล้วก็ มันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าสองคนร่วมมือกันน่ะเพื่อทำร้ายท่านน่ะ ดูเหมือนว่าไอเทมชิ้นนี้น่ะจะดูดพลังจากท่านพี่ไปให้กาเชลเหรอนะ เป็นเพราะว่าไอ้เจ้านี่แหละ มันน่ะใช้มากเกินไปก็เลยแตก และกาเชลก็ล้มลงไปนะครับ ดูเหมือนว่ากาเชลก็จะมีสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ ครับ เพราะฉะนั้นช่วยตรวจสอบสิ่งนี้และยืนยันความบริสุทธิ์ของพี่เซลอสให้ด้วยครับ เรื่องในครั้งนี้น่ะคงจะเป็นแผนของกาเชลจริงๆนั่นนะคะ เบิร์กครับ ทันทีที่กลับไปเมืองหลวงน่ะ ช่วยสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับวิหารเรเซียนจากเขาด้วยนะคะขอฝากด้วยนะคะ แล้วก็ท่านเซลอสครับองค์หญิงไอรีนเนื่องจากกาเชลน่ะเข้ามาป่วนในการสอบครั้งนี้ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโมฆะก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะสามารถเข้าทดสอบใหม่อีกครั้งได้นะ คุณน่ะต้องการเข้ารับการทดสอบอีกครั้งไหมคะ ไม่ละครับ ผมน่ะ ไม่มีพลังขนาดนั้นหรอกคนที่มีพลังขนาดนั้นน่ะ คือยูกิครับ หา เมื่อกี้ พี่ว่าไงนะ ยูกิน่ะมีพรสวรรค์มากเลยนะครับ เขาน่ะมีทั้งพลังและก็ความกล้าน่ะถ้ายูกิน่ะได้เรียนเวทมนต์อย่างจริงจังแล้วก็ เขาน่ะจะกลายเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดเลยล่ะครับเฮ้ยและนั่นน่ะ อาจจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่เลยก็ได้ละ นั่นสินะคะ ฉันก็คิดว่าท่านยูกิน่ะมีพรสวรรค์มากเลยล่ะ ใช่แล้วล่ะขอรับ กับผมน่ะก็อยากจะปะมือกับเขาเช่นกันขอรับ อย่าเลยครับผมน่ะ อยากจะเข้าโรงเรียนทั่วไปนะ ฉันว่าเราควรใช้พรสวรรค์น่ะให้เป็นประโยชน์นะคะ ท่านยูกิ ฉันองค์หญิงไอริลิสเทียขอประกาศณที่นี้ว่าท่านยูกิกอสซาเลียได้เป็นส่วนหนึ่งของกิลด์เวทมนต์แล้วในฐานะผู้ฝึกหัดค่ะ โอ้ โอ้ นี่แหละ สิ่งที่ควรจะเป็นน่ะ
แบบนี้มัน
ไม่ใช่สถานการณ์ที่ปฏิเสธได้เลยนี่นา อะไรนะ จริงเหรอเนี่ยยินดีด้วยนะคะท่านยูกิ <laughs> ไม่เป็นไรนะเซลอส ครับ ผู้ฝึกหัดของกิลด์เวทมนต์งั้นเหรอ พอมาคิดดูแล้วน่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่นะ ถ้าได้เข้ากิลด์เวทมนต์แล้วก็ จะสามารถตรวจสอบประวัติศาสตร์อย่างละเอียดได้หลังจากที่ฉันตายในชาติที่แล้วเหรอนะ หรือว่า จะเกิดอะไรกับหมู่บ้านฟีล่ากันนะ แล้วถ้าฉันได้เรียนเวทมนต์โบราณแล้วก็อาจจะรู้สาเหตุกับการมาเกิดใหม่ของฉันก็ได้ แล้วก็นะถ้าหากปฏิเสธองค์หญิงไปแล้วก็อาจจะทำให้ท่านเสียหน้าก็ได้เหรอนะ นั่นน่ะอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตระกูลกอสซาเลียของเราโดนเพ่งเล็งก็ได้แล้วนะ โอ้ยูกิคุงลูกทำได้แล้วสินะ ใจเย็นท่านพ่อเอาละ ช่วยไม่ได้แล้วนะ งั้นลองไปที่เมืองหลวงสักหน่อยก็แล้วกัน แถมได้สังเกตพฤติกรรมมนุษย์ไปด้วยเลยนะ ท่านยูกิคะ อยู่หรือเปล่าน่ะ อะไรเหรอ มาสะ องค์หญิงน่ะ รอท่านยูกิอยู่ที่ห้องรับแขกนะคะ ยายนั่นน่ะ ไม่ได้อยู่ในงานปาร์ตี้ของบ้านหลักอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าท่านน่ะ จะหนีออกมานะคะ ยายนี่น่ะ ชอบทำอะไรลับๆล่อๆสินะ ดูเหมือนว่าสองคนจะเข้ากันได้ดีนะคะ ไม่หรอก ไม่เท่าเธอหรอกนะ มาสะ อ่ะ มีอะไรเหรอ มาสะ ฮันยูกินี่แหละก็บางครั้งน่ะ มาสะก็คิดว่าฮันยูกิน่ะ อาจจะทำให้หัวใจของมาสะน่ะ หยุดเต้นก็ได้นะคะเนี่ย เอ๊ะ อะไรนะ ฉันน่ะ จะไปทำร้ายคนของฉันได้ยังไงกันเล่า นั่นสินะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อตอบสนองความไว้ใจของท่านน่ะ มาสะน่ะ คิดถูกแล้วค่ะ ที่เลือกติดตามท่านยูกิไปด้วยน่ะ เอ๊ะ ฮะ เธอน่ะ จะตามไปที่กิลด์เวทมนต์ด้วยงั้นเหรอ แล้วมีที่อื่นอีกไหมล่ะคะ ไม่สินะ คงจะสงสัยว่าทำไมสินะ ดูเหมือนว่าคนที่ได้รับการแนะนำจากราชวงศ์น่ะ จะสามารถนำผู้ติดตามไปยังโรงเรียนกิลด์เวทมนต์ได้นะคะ แล้วมาสะน่ะ ก็ถูกท่านบารอนขอร้องมาให้ตามไปด้วยน่ะ มาสะ ฉันขอร้องละ มีแค่เธอเท่านั้นละที่ฉันไว้ใจนะ ฝากยูกิด้วยนะ เป็นงั้นเองเหรอ ขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ก็ดีกว่าเป็นห่วงฮั่นยูกิขณะที่รออยู่ที่นี่นะ ฉันเนี่ย เป็นเจ้านายที่ไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs> งั้นจากนี้น่ะ ฝากด้วยนะ คู่หู ค่ะ ถ้ามาสะน่ะ แต่งงานช้าแล้วก็เป็นความผิดของท่านยูกิเลยนะคะเนี่ย ถ้าถึงเวลานั้นแล้วน่ะ ฉันจะรับผิดชอบเองก็แล้วกัน ถ้าหากไม่หนีออกจากบ้านไปก่อนแล้วนะ <laughs> อย่าให้ทั้งความหวังและความผิดหวังในเวลาเดียวกันสิคะ ขออนุญาตครับ ขอบคุณที่สละเวลามาค่ะ คือว่าขอคุยด้วยกันสองคนได้ไหมคะ